คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ คุณลุงขับให้เร็วกว่านี้ได้ไหมครับ สายฟ้าพูดออกมาด้วยความร้อนใจ รถติดฝนตกหนักแบบนี้ ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับคุณหนู สายฟ้านั่งนิ่ง สังเกตอาการของคุณลุงชัย ซึ่งตอนนี้ลุงชัยมีท่าทางร้อนรน รีบร้อนไม่ต่างจากตนเลยสักนิด ไม่สิ ต้องเรียกว่ามีอาการที่ลนลาน และดูร้อนใจมากกว่าตัวของสายฟ้าเอง แถมยังดูเกรงใจและเคารพสายฟ้าเอามากๆ ทุกครั้งที่พูดคุยกับแก แกก็จะก้มหัว โน้มตัวมาพูดด้วยท่าทีที่สุภาพ ไม่ต่างจากพวกบริการที่บ้านของสายฟ้าเลยสักนิด และสายฟ้าเองก็เพิ่งจะสังเกตรูปร่างของลุงชัย ดูไม่เหมือนคนขับแท็กซี่เลยจริงๆ ถึงแกจะมีอายุหน่อย แต่ร่างกายก็แข็งแรงกำยำ ดูทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉง ที่เห็นได้ชัดก็คือ ตั้งแต่ตอนที่ลุงชัยวิ่งเข้ามาหาตน ที่ทางลัดข้างหอ ท่ามกลางสายฝน ซึ่งตอนนั้นพอมาถึงปุ๊บ ก็รีบกันตัวของสายฟ้าออกปั๊บ แถมยังเป็นคนแบกดิน ซึ่งตัวก็พอๆกัน แถมขึ้นรถมาก็รีบหาผ้าเช็ดตัวมาจากไหนก็ไม่รู้ มาเช็ดผมให้สายฟ้า ดูแลอย่างดี แล้วก็หาเสื้อคลุมมาให้ ซึ่งทุกอย่างนั้นดูเหมือนเตรียมความพร้อมไว้ทุกสถานการณ์ ซึ่งนั่นมันเป็นคุณสมบัติของบริการที่ต้องดูแลนาย และเตรียมความพร้อมทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ฝนตก แดดออก พายุเข้า หรือน้ำท่วม ซึ่งนั่นลุงชัยทำได้ทุกอย่างโดยไม่มีขาดตกบกพร่อง มีสิ่งเดียวที่เขาหลุดออกมานั่นก็คือ ลุงชัยหลุดเรียกตนว่าคุณหนูตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้สายฟ้ามั่นใจแบบ 100% ว่าลุงชัยเป็นคนที่ป้ากับม้าส่งมาดูแลเขาแน่ๆ ตอนนี้ถึงจะรู้อย่างนั้น สายฟ้าก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะตอนนี้เขาค่อนข้างเป็นห่วงร่างสูงใหญ่ ที่ตามใบหน้าหล่อเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำดำเขียว ตามแขนทั้งสองข้างที่เต็มไปด้วยรอยสัก ก็ยังมีแผลถลอกประปรายตามแขนเสื้อ ส่วนเสื้อช็อปวิศวะที่เขาใส่อยู่นั้นก็เต็มไปด้วยรอยเลือด ด้วยความที่ตกใจเอามากๆ สายฟ้าจึงถลกเสื้อยืดสีดำขึ้นมา เพื่อที่จะดูแผลตามตัว ทันทีที่ถลกเสื้อของดินขึ้นมานั้น หน้าท้องแกล่งที่เต็มไปด้วยลอนซิกแพคเป็นลูกๆก็ปรากฏแก่สายตาของสายฟ้าและที่ทำให้สายฟ้าใจสั่นนั่นก็คือรอยสักของดินดินสักไปทั้งตัวจริงๆตามหน้าท้องก็มีรอยสักที่ดูเหมือนจะไม่ใช่รอยสักมัวๆแต่มันเป็นรอยสักแนวอาร์ตซึ่งมันสามารถสะกดสายตาของสายฟ้าให้ชะงักนิ่ง
คุณหนู คุณหนูครับครับ
สายฟ้าก็ได้สติกลับมาเมื่อลุงชัยเรียกตน
ให้ผมไปส่งโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าของรัฐครับเอาที่ใกล้ที่สุดเลยครับรับทราบครับงั้นผมเลี้ยวเข้าข้างหน้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับครับลุงอีกไกลไหมครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้าตรงไปอีก2 กิโลก็ถึงแล้วครับ
สายฟ้าถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ความโล่งอกที่รู้ว่าใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วสายตาคู่คมก้มลงไปมองใบหน้าหล่อที่นอนหนุนตักตนและยังหลับไม่ได้สติเช่นเดิมพอเหลือบสายตาไล่ต่ำลงไปยังกลางตัวก็ทำให้สายฟ้าหน้าร้อนรู้สึกแปลกๆเขารีบดึงเสื้อตัวเปียกของดินลงเพราะดูแล้วตามตัวไม่มีแผลใดๆนอกจากรอยสักและลอนซิกแพคสวยที่ทำให้เขาใจเต้นแรงอยู่ตอนนี้แต่พอมองไปที่เสื้อช็อปที่มีเลือดเปื้อนอยู่มันก็ทำให้สายฟ้าอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้ทำไมเขาถึงมานอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นและถ้าหากเขาไม่ไปเจอเข้ามันจะเกิดอะไรขึ้นยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นห่วงและยิ่งเป็นคนที่สายฟ้าเจอเมื่อไม่กี่วันมานี้ตอนนี้ก็ดูสะบักสะบอมพอสมควรยิ่งศีรษะของคนที่นอนหนุนตักตนมีเลือดที่หลังศีรษะไหลซึมออกมาด้วยแล้วถึงจะไม่มากแต่มันก็ทำให้เขาใจคอไม่ดียิ่งสายฟ้าเป็นคนขี้สงสารอยู่แล้วด้วยมาเจอแบบนี้เข้าเขาก็ยิ่งเป็นห่วงดินเอามากๆถึงจะยังไม่รู้จักคนคนนี้ก็เถอะโดยความที่เป็นคนจิตใจดีและเป็นคนดีทำให้ตอนนี้สายฟ้าขยับตัวถอดเสื้อคลุมตัวหนาที่ลุงชัยเอามาให้
คุณหนูถอดเสื้อออกทำไมครับมันหนาวนะครับก็เพราะว่าหนาวไงครับผมเลยต้องถอดลุงไม่เห็นหรือไงว่าคุณคนนี้เขาบาดเจ็บแถมตัวก็เปียกอีกอ่ะถึงมันจะไม่ต่างจากฟ้าแต่ที่ต่างจากฟ้าคือฟ้าไม่ได้เป็นอะไรเลยลุงจะปล่อยให้เขาหนาวสั่นแบบนี้เหรอครับ
สายฟ้าพูดออกมาตามความรู้สึกของเขาจริงๆเพราะเห็นร่างของดินที่กำลังมีอาการสั่นๆและที่สั่นๆนั้นไม่ใช่อาการหนาวหรือไข้จับแม้แต่อย่างใดแต่มันเป็นอาการสั่นเพราะมือถือในกระเป๋ากางเกงของเขากำลังสั่นแต่โชคยังดีที่ฝนมันตกแรงเอามากๆเสียงสั่นเบาๆจากกระเป๋ากางเกงของดินมันเลยทำให้สายฟ้าไม่ได้ยินดินเกร็งตัวค่อยๆขยับมือช้าๆล้วงไปในกระเป๋ากางเกงของตัวเองหวังว่าจะรีบปิดเครื่องมือถือและจังหวะนั้นเองเขาก็รู้สึกว่ามีความอุ่นของร่างกายเมื่อสายฟ้าเอาเสื้อคลุมตัวหนาที่ลุงชัยเอามาให้เอามาหุ้มให้กับตน
เดี๋ยวก็จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับคุณอย่าเป็นอะไรนะ
เสียงนุ่มเย็นที่พูดออกมาและการกระทำต่างๆที่สายฟ้าทำให้ตนทำเอาหัวใจของดินอุ่นวาบมือที่กำลังจะล้วงกระเป๋ากางเกงยีนของตัวเองนั้นถึงกับชะงักหัวใจเต้นแรงเขาอยากลืมตาขึ้นมามองสายฟ้าใจจะขาดแต่ก็ทำไม่ได้เพราะยังไม่อยากให้เจ้าตัวรู้ว่าตนแกล้งหลับและไม่ได้เป็นอะไรมากดินเองถึงกับเสียอาการเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆตั้งแต่วันแรกที่เจอกับสายฟ้าคนคนนี้ก็มีเรื่องที่ทำให้แปลกใจทำให้ประหลาดใจอยู่ตลอดเวลารวมถึงครั้งนี้เองก็ด้วยที่ทำให้ดินถึงกับเสียอาการหนักมากเขาไม่เคยที่จะเข้าหาใครโดยแกล้งหลับแกล้งสลบแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆ แต่ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งมีความสุขยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งอยากรู้จักสายฟ้าให้มากขึ้นและเขาไม่เคยเข้าหาใครก่อนด้วยดินเลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจะเริ่มจากตรงไหนดีและสถานการณ์มันก็พาไปเขาเลยแกล้งสลบไปซะเลยและมันก็ได้ผลดีเกินคาดเมื่อตอนนี้ดินรู้แล้วว่าคนคนนี้บริสุทธิ์และจิตใจดีงามเกินกว่าจะมายุ่งเกี่ยวกับด้านมืดแบบตนแต่พอนึกถึงใบหน้าหล่อๆรอยยิ้มที่โคตรจะสดใสของสายฟ้ากับคำพูดคำจาที่โคตรจะน่าฟังยิ่งท่าเต้นของสายฟ้าสุดน่ารักในวันนั้นที่เขาได้เห็นในไลฟ์สดและเป็นที่พูดถึงของทุกคนอยู่ในขณะนี้บวกกับเรื่องบังเอิญที่เขาตกรถหัวฟาดพื้นสลบตื่นขึ้นมาอีกทีก็มาเจอกับสายฟ้าแบบตัวเป็นๆอยู่ตรงหน้าตนซึ่งตัวของดินเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะได้มาเจอกับสายฟ้าง่ายๆแบบนี้จากทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสิ่งที่สายฟ้าปฏิบัติกับตนแล้วนั้นมันทำให้ดินถอดใจไม่ได้จริงๆภาพที่สายฟ้าก้มตัวลงมาบังฝนให้ยังตราตรึงอยู่ในใจยิ่งสัมผัสความอบอุ่นจากตักนุ่มและความอุ่นของเสื้อคลุมที่สายฟ้าถอดมาคลุมให้ตนในตอนนี้มันทำให้เขามีความคิดไม่อยากหยุดอยู่แค่นี้แล้วจริงๆในหัวของดินตอนนี้คิดแค่ว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดขอแค่ได้รู้จักคนคนนี้ได้มากขึ้นไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหนเขาก็จะทำและนี่คือวิธีสานต่อความสัมพันธ์ของดินวิธีเดียวที่เขาคิดออกในตอนนี้ หนาวเสียงสั่นพูดออกมาแผ่วๆพร้อมๆกับมือแกร่งที่ดูหยาบกร้านนิดๆที่จู่ๆก็มากุมมือนุ่มของสายฟ้าเอาไว้แน่นวินาทีนั้นเองสายฟ้าตกใจกำลังจะดึงมือกลับเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนมาถูกเนื้อต้องตัวตัวเองแบบนี้พอได้ยินเสียงสั่นๆของคนตรงหน้าที่บอกว่าหนาวมันเลยทำให้สายฟ้าไม่ได้ดึงมือของตนกลับ คุณหนาวผมหนาวดินแกล้งหนาวทำตัวสั่นไหวอย่างกับคนไข้หนักอาการโคม่าไม่มีผิดเพี้ยนทำเอาสายฟ้าตกใจคุณ
ใกล้ถึงแล้วนะครับทำใจดีๆเอาไว้นะครับ
สายฟ้าเองก็ทำตัวไม่ถูกเพราะเขากลัวว่าคนที่กำลังนอนตักตนอยู่ตอนนี้ที่กำลังหนาวสั่นไปทั้งตัวจะเป็นอะไรไป
เพราะผมหนาว หนาว
ดินสั่นเกร็งไปทั้งตัวมือที่กุมมือนุ่มของสายฟ้าจับมือสายฟ้าแน่นสายฟ้าเองก็กุมมือตอบด้วยความเป็นห่วง ส่วนอีกมือที่ว่างของดินรีบล้วงกระเป๋าไปยังกระเป๋ากางเกงคลำหาปุ่มปิดเครื่องแล้วกดแช่เอาไว้จนมือถือดับเพราะตอนนี้พวกลูกน้องของตนกว่า10ชีวิตต่างก็พากันซิ่งรถแข่งกับสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่งตามหาลูกพี่ของตนทุกคนผลัดกันโทรหาดินวุ่นวายกันไปหมดแต่ก็ไม่เจอแถมตอนนี้จากที่โทรติดก็กลายเป็นโทรไม่ติดทำเอาลูกน้องของดินทุกคนในตอนนี้ต่างก็ใจคอไม่ดี
คุณลุงครับผ่อนแอร์ลงได้ไหมครับ
ครับคุณหนู
หนาว หนาว
ดินเล่นละครได้สมบทบาทจริงๆเพราะสายฟ้าเองก็ถึงกับหน้าเสียทำตัวไม่ถูกแม้แต่ลุงชัยเองก็มองผ่านกระจกหลังรีบเหยียบคันเร่งเต็มที่เพื่อพาดินไปส่งโรงพยาบาลเร็วๆ
เอาก็เอา ถือว่าช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
สายฟ้าพลึมพลำพูดกับตัวเองก่อนจะตัดสินใจโน้มตัวลงไปกอดตัวของดินแน่น
ทำใจดีๆเอาไว้นะครับคุณอย่าเป็นอะไรไปมากกว่านี้เลยนะผมขอละได้โปรด
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้สนุกกันไหมครับรอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ